Dê sua força, Pegasus! Eu descobri quando fui jogado duas vezes dentro do mar que eu só conseguiria acabar com você no fundo do mar. Você vem comigo!
Silversaint เซนต์ระดับกลางสุดแข็งแกร่งจำนวน 24 คน จากกลุ่มดาวทั้ง 88 ของกองทัพอาเทนานะครับ โดยพวกเขามีความสามารถมากกว่าบรอนเซนต์ราวกับพระเจ้ากับหนอนแมลง การอ่านใจของฮาวอาสเทเรียน โซ่ลูกตุ้มเหล็กสุดแข็งแกร่งของเซเบรอสดันเต้ หรือว่าโล่เมดูซ่าที่เสกทุกคนที่มองเห็นให้กลายเป็นหินนะครับผม silversaint นำทัพโดยลิซาร์ดมิสตี้ เวลโมเสสฮาวเอสเทเรียน เซเบรอสดันเต้ และนักรบเกราะเงินที่แข็งแกร่งที่สุดเพอร์ซิอุสอัลกอร์นะครับผม โดยเขาได้ต่อสู้แลกชีวิตกับดราก้อนชิริว ชีริว สละดวงตาทั้งสองข้าง เพื่อเร่งพลังคอสโม ปล่อยหมัดมังกรโรซัน สังหารเพอร์ซิอุส